คุณลูกค้าคะเงินไม่ครบค่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะคะ ฉันกดมาพอดีเลยนะ รบกวนคุณนับดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คุณลูกค้าคะเงินไม่ครบอะค่ะฉันนับยังไงเนี่ยก็ได้แค่18,000อะค่ะยังขาดอีก2,000นะคะคุณลูกค้า
โอ้โห 2,000เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า
เอ๊ะ หรือว่า เราจะกดเงินมาไม่พอจริงๆวะเนี่ย
คุณลูกค้าคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินไม่ครบเนี่ยดิฉันไม่สามารถเปิดวิลล่าให้คุณลูกค้าได้นะคะ
เอาไงดีล่ะแพททริปจะล่มเพราะเงินขาดไม่ได้นะ ค่ะ นี่ค่ะ เงินอีก2,000แล้วฉันก็ขอกุญแจวิลล่าให้ฉันด้วยค่ะ
นี่ค่ะกุญแจวิลล่าค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณนะคะ มันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เราก็กดเงินมาพอดีนะ
ว้าวได้ตั้ง2,000แน่คราวนี้แหละจะได้มีเงินไปใช้หนี้ที่บ่อนมีเงินผ่อนบ้านมีเงินผ่อนรถแล้วก็มีเงินจ่ายค่าบัตรเครดิตแล้วนางแอนเอ้ย
อะไรกันฉันจองล่วงหน้ามาตั้งเดือนหนึ่งแล้ว แถมยังจ่ายค่าห้องไปหมดแล้วด้วยจะไม่มีชื่อฉันได้ยังไงฮะ
คุณป้าจองห้องไว้กับพนักงานคนไหนคะพอจำได้ไหมคะ
ฉันจองในเพจรีสอร์ท นี่ไง
อุ๊ยคุณป้าคะเพจรีสอร์ทของเราอ่ะไม่ใช่เพจนี้นะคะเพจรีสอร์ทของเราใช้เพจนี้ต่างหากล่ะคะคุณป้า สงสัยว่าคุณป้าเนี่ยจะจองกับเพจปลอมเข้าแล้วล่ะค่ะ
ว่าไงนะเพจปลอม นี่ฉันโดนหลอกเลยเนี่ย
แก่ๆแบบนี้ไม่โดนหลอกสิแปะ
และแบบนี้ฉันต้องทำยังไง
ก็ถ้าเกิดว่าคุณป้าอยากพักที่นี่คุณป้าก็แค่เปิดห้องใหม่ก็แค่นั้นเองค่ะไม่เห็นจะมีอะไรยากเลยค่ะ
หมายความว่าฉันต้องเสียเงินอีกเท่าหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอ๊ยทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้เนี่ย เปิดก็เปิด
ตอนเนี้ยทางรีสอร์ทของเราเนี่ยเหลือห้องวิลล่าเพียงแค่ห้องเดียวนะคะคุณลูกค้า
แล้วห้องวิลล่าเนี่ยมันเท่าไหร่
คืนละ20,000 บาทค่ะ
ฮะ 20,000 ทำไมแพงขนาดนี้ล่ะ ฉันเป็นเหยื่อเพจปลอมของรีสอร์ทเธอนะ เธอควรจะมีส่วนลดให้ฉันบ้างสิ
ก็ป้าทั้งแก่แล้วก็โง่เองอะเออ <laughs> คุณป้าพลาดเองอะค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับทางรีสอร์ทของเราเลยนะคะ
เมื่อกี้แกกำลังจะด่าว่าฉันโง่ใช่ไหม
เปล่านะคะ
แกจะบอกว่าเปล่าได้ยังไง ก็เมื่อกี้แกกำลังจะพูดออกมาว่าฉันโง่ใช่ไหม
ก็มันจริงนี่คะ
น้อยอีนี่ ฉันเป็นลูกค้านะ แกกล้าด่าลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง พนักงานรีสอร์ทเนี้ยไม่มีใครสั่งสอนหรือยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
นี่แกเป็นใคร
ผมชื่ออาร์ตครับเป็นผู้จัดการรีสอร์ทแห่งนี้ครับไม่ทราบว่าคุณป้ามีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
มี ช่วยเอาลูกน้องของคุณคนนี้ไปสั่งสอนหน่อย เมื่อกี้มันด่าฉันว่าโง่ ทั้งๆที่ฉันโดนเพจปลอมของรีสอร์ทคุณหลอกเอา
ครับคุณป้าเดี๋ยวเรื่องเพจปลอมเนี่ย ทางรีสอร์ทจะรีบจัดการให้นะครับ ส่วนเรื่องที่พักของคุณป้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะช่วยลดให้คุณป้า 30% ครับจาก 20,000 เหลือ 14,000 บาทผมหวังว่าคุณป้าจะโอเคนะครับ
แบบนี้ค่อยโอเคหน่อย
ขอนับก่อนนะคะคุณลูกค้า ไม่ครบนะคะคุณป้าฉันนับได้แค่13,000เอง
อะไรนะ
วันหลังเนี่ยก่อนจะจ่ายเงินก็ช่วยนับก่อนนะคะ
คุณแอน
อ่ะ ขาด 1,000
นี่ค่ะกุญแจรีสอร์ทขอให้คุณป้าเนี่ยนอนหลับให้สบายนะคะ
คุณแอน ผมเตือนคุณหลายรอบแล้วนะครับเรื่องการคุยกับลูกค้า ทำไมคุณถึงยังไม่ปรับปรุงอ่ะ
ขอโทษนะคะคุณอาร์ต
ถ้าผมไม่เห็นว่าคุณเป็นลูกเพื่อนเจ้าของรีสอร์ทนะ คุณโดนไล่ออกไปนานแล้ว
เอ่อ อืม
ไม่ต้องเอออะไรทั้งนั้นน่ะ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ายังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้อาร์ต 1,000
ทำไมช่วงนี้รีสอร์ทเรามีแต่เรื่องจังเลยนะ ไหนจะเรื่องพนักงานแล้วไหนจะเรื่องเพจปลอมอีก โอ้ยแปลกจริงๆเลย มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณแอนครับคุณแอน จะกลับแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะฉันจะกลับแล้วค่ะขอตัวนะคะพอดีฉันรีบ
รีบเอาเงินที่ยักยอกลูกค้ากับเงินที่ได้จากเพจปลอมไปใช้หนี้เหรอครับ
<laughs> คุณอาร์ตพูดเรื่องอะไรคะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คุณไม่ต้องมาทำเป็นไข่สื่อเลยนะครับ แม่ผมบอกความจริงผมมาหมดแล้ว
ฮะ อะไรนะคะแม่คุณใครเหรอคะ
ฉันเอง
ฮัลโหลค่ะเสี่ยยิ่งยงเดี๋ยววันนี้ฉันจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้เสี่ยที่บ่อนนะคะเสี่ยไม่ต้องห่วงนะคะค่ะค่ะค่ะเสี่ยสวัสดีค่ะ วันนี้แหละ จะเป็นวันที่ฉันเนี่ยได้ใช้หนี้ทั้งหมดของฉัน ต้องขอบคุณที่นี่นะถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ที่นี่เนี่ยฉันก็จะไม่มีเงินใช้หนี้ ไหนจะเงินที่ยักยอกจากลูกค้าไหนจะเงินจากเพจปลอมที่ฉันสร้างขึ้นมาอีก <laughs> ฉลาดจริงๆเลยนางแอนเอ้ย
หืม มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะนางชั่ว
ที่แท้ก็เป็นคุณแอนเองเหรอเนี่ย งานเนี้ย ผมคงต้องไล่คุณออกจริงๆแล้วอะ
เอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดเลยนะลูก
ครับแม่ ขอบคุณแม่มากเลยนะครับที่มาช่วยผมอะ ความจริงผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้ามานานแล้ว ผมสงสัยคุณมานานแล้ว แต่ว่าผมก็หาหลักฐานเอาผิดคุณไม่ได้ จนกระทั่งวันนี้ ผมได้ขอให้แม่ผมมาช่วยสืบหาความจริง สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ผมสงสัย
แกยักยอกเงินลูกค้า ที่เข้ามาพักโดยการทำเงินหล่นลงพื้นแล้วก็บอกว่าลูกค้าจ่ายเงินไม่ครบ
คุณอย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะครับ ผมได้ถ่ายคลิปพฤติกรรมของคุณไว้หมดแล้ว
ขอนับก่อนนะคะคุณลูกค้า
ว่าไงนะ พนักงานยักยอกเงินลูกค้างั้นเหรอ นี่แสดงว่า ฉันก็จ่ายเงินครบตั้งแต่แรกแล้วล่ะสิ
คุณลูกค้าก็โดนด้วยเหรอครับ
คิดว่าใช่นะคะ
คุณแอนครับ คุณเตรียมตัวโดนไล่ออกจากรีสอร์ทได้เลยครับ
คือ
มันจบแล้วครับคุณแอน
เหรอ นายคิดว่ามันจะจบจริงๆเหรอฮะไออาร์ต แกอย่าลืมสิว่าฉันเนี่ยเป็นถึงลูกเพื่อนเจ้าของรีสอร์ทอย่าลืม
แต่ว่าลูกเพื่อนเจ้าของรีสอร์ทเนี่ย ทำผิดขนาดนี้ แล้วก็มีหลักฐานมัดตัวแบบนี้ คุณแม็กเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเขาคงจะเก็บคุณไว้อยู่หรอก
มั่นใจจังเลยนะแก
ใช่ครับผมมั่นใจ เพราะว่าผมส่งคลิปหลักฐานที่คุณสารภาพความผิดให้คุณแม็กเรียบร้อยแล้ว
ว่าอะไรนะ
ตอนนี้นะครับคุณแอนไม่ใช่พนักงานที่รีสอร์ทที่นี่อีกต่อไปแล้วครับ และที่สำคัญ คุณแม็กได้แจ้งความเอาผิดคุณเรียบร้อยแล้ว
ไม่อะไม่จริงอะแกโกหก ไม่จริง
คุณอาร์ต คุณรีบเอาตัวคุณแอร์ไปโรงพักเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ยินแล้วนะครับคุณแอน
ไม่อะไม่จริงอะไม่จริง
ไปโรงพักกับผมครับ
ไม่ไปฉันไม่ไปปล่อยฉันนะไอ้อาร์ตฉันบอกให้ปล่อยไม่ไปไอ้อาร์ตไปไม่ไป
ไปครับ ไป
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่ นี่มันอะไรเนี่ย
เอ้า ก็นี่ไงคะโรตีภูเขาไฟเสี่ยงทายอันละ300 บาทที่คุณลูกค้าสั่งยังไงล่ะคะ
ฉันรู้ แต่ที่ฉันถามว่ามันคืออะไรเนี่ยพี่เอาพริกป่นเนี่ยมาโรยใส่โรตีภูเขาไฟทำไม
ก็นี่แหละครับโรตีภูเขาไฟเสี่ยงทายนี่ถ้าคุณลูกค้าทานหมดนะครับคุณลูกค้าจะได้กินโรตีภูเขาไฟเนี่ยฟรีถึงครึ่งปีเลยนะครับขอเชิญทานได้เลยครับไม่จำกัดเวลาด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหนี่บ้าปะเนี่ยเอาพริกมาโรยใส่โรตีภูเขาไฟแบบเนี้ยใครมันจะกินได้ เอาเป็นว่าฉันไม่กินขอเงินฉันคืนด้วย
อ้าว ได้ไงคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสั่งไปแล้วคุณลูกค้าจะมาขอเงินคืนแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ก็ของที่ฉันสั่งมาเนี่ยมันกินไม่ได้
เอ้า จะกินได้หรือกินไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณลูกค้านะครับไม่เกี่ยวกับทางร้านนี่ครับ
แน่ ทำไมพูดหมาๆแบบนี้ล่ะ แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าไอ้โรตีภูเขาไฟเนี่ยจะเอาพริกป่นมาโรยถ้ารู้แบบเนี้ยฉันก็ไม่สั่งตั้งแต่แรกหรอก
เดี๋ยวครับคุณลูกค้าจะเสียงดังโวยวายทำไมอะครับก็คุณลูกค้าไงครับ ที่เสียงแทนพริกป่นเนี่ย
ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันคือกลยุทธ์ของการขายของทางร้านค่ะ
กลยุทธ์ของการขายหรือว่าโกงลูกค้ากันแน่ฮะ
อะไรคะคุณลูกค้าอย่ามาพูดจามั่วซั่วนะคะใครโกงใคร
ก็พวกคุณนั่นแหละสรรหาวิธีที่ไม่มีวันเอาชนะมาให้ลูกค้าเล่นแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากโกงลูกค้าหรือหลอกลวงลูกค้าหรอกเอาเงินฉันคืนมาเลย
ไม่ให้
ไม่ให้
ถ้าไม่ให้ ฉันจะแจ้งตำรวจว่าพวกแกหลอกลวงผู้บริโภค
เอาสิ เอาสิไปแจ้งเลย ไปแจ้งเลยฉันไม่กลัวหรอกนี่ แกไม่รู้หรอกนะว่าฉันน่ะมีแบ็คดี ฉันไม่กลัวหรอกเว้ยไปสิไปแจ้งเลยไปเลยแล้วจะได้รู้ว่าใครผิดใครถูก
ได้ ฉันฝากไว้ก่อนเถอะนะพวกแก โอ้โหเว้ย
สุดยอดเลยแผนของแกเนี่ย นี่ขนาดวันแรกเนี่ยยังได้เงินเยอะขนาดนี้เลยอีกไม่กี่วันอ่ะเราคงได้ทุนคืนนั่นแหละ
โธ่มันแน่อยู่แล้วระดับชั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะว่าแต่ไปรู้จักตำรวจใหญ่โตตอนไหนอ๋อ
นี่ใครนี่ใคร <laughs> ไม่รู้จักหรอกขู่ไปงั้นแหละให้ไม่กลัว
เอ้ยสุดยอดว่ะพี่นี่มีสมองเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เนี่ย
รวยแล้วเรา
น้อยนี่พวกแกสองคนแค่ขู่ฉันเหรอได้ เดี๋ยวฉันจะกลับมาเอาคืนกันแน่ แต่ที่สำคัญ ฉันว่า ไข่ในโหลนั่นมันต้องไม่มีอะไรนอกจากพริกป่นแน่ๆ
2 3 4โห อะไรวะเนี่ย ขายของวันแรกเนี่ย ได้เกือบ 5,000 เลยเหรอวะเนี่ย
โอ้โหสุดยอดจริงๆไอ้แผนโรตีเสี่ยงทายของแกเนี่ย นี่แกคิดได้ไงวะเอาพริกป่นมาโรยแทนผงโกโก้แล้วอย่างเงี้ยใครมันจะไปกินได้
<laughs> นี่พี่ ก็ฉันตั้งใจให้พวกมันกินไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันแค่จะหลอกเอาเงินพวกมันเฉยๆ
อย่างนี้ไอเราก็มีแต่รวย
รวย
รวยรวยดิ
รวย
โอ้โหนับกันไม่หวัดไม่ไหว
โอ้ย สุดยอดไปล่ะ
แจ่ม
น้องพี่สักอย่าง มาเก็บ
เฮ้ยเก็บคนเดียวเลยเหรอ
อ่ะพี่เทใส่ด้วย
โอเค
ขอโทษนะครับ ร้านเปิดหรือยังครับ
เปิดแล้วค่ะคุณลูกค้า
ถ้างั้นเอาโรตีใส่ไข่3อันนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าเนี่ยนั่งรอก่อนได้เลยนะคะ
นี่แอน เห็นผู้ชายไม่ได้เลยแกเนี่ย
โอ้ยพี่ก็อย่าเสียงดัง
โรตีภูเขาไฟเสี่ยงทายอันละ300 บาทกินหมดได้กินโรตีภูเขาไฟฟรีครึ่งปี โปรโมชั่นนี้น่าสนใจแฮะ
คุณลูกค้าสนใจไหมล่ะคะ
ไม่ทราบว่าที่ต้องกินให้หมดเนี่ยมีเวลาจำกัดไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะคุณลูกค้าแค่คุณลูกค้ากินหมดเนี่ยก็ชนะแต่ว่าถ้าคุณลูกค้ากินไม่หมดเนี่ยก็แพ้ ง่ายๆค่ะแค่นี้เอง
ถ้างั้น ผมขอลองสักชุดก็แล้วกันครับ
หนึ่งชุดนะคะ
ครับ
แต่ว่าตามกฎของเกมนี้เนี่ยเราต้องขอเก็บเงินคุณลูกค้าก่อนนะคะ
ได้ครับเท่าไหร่ครับ
โรตีใส่ไข่3อัน60 บาทรวมทั้งหมดก็360 บาทค่ะคุณลูกค้า
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
โรตีใส่ไข่3ชิ้นมาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะ โรตีภูเขาไฟเสี่ยงทายค่ะ
เออแล้วมันเสี่ยงโชคยังไงเหรอครับ
เพียงคุณลูกค้านะครับ จับฉลากเสี่ยงทายว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะได้ท็อปปิ้งอะไรอย่างไหนแล้วคุณลูกค้าก็ทานให้หมดถ้าคุณลูกค้าทานหมดก็ชนะถ้าทานไม่หมดก็แพ้
แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ
ถ้างั้นผมจับเลยนะครับ
อ่ะนั่นเลยครับ
นี่
โอ้โห
เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าผมจับได้พริกป่นน่ะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ ท็อปปิ้งของคุณลูกค้าเนี่ยก็คือพริกป่น ถ้าคุณลูกค้าอยากกินโรตีภูเขาไฟฟรีครึ่งปีเนี่ย คุณลูกค้าก็ต้องกินให้หมดนะคะ
แล้วถ้ากินไม่หมดล่ะครับ
ถ้ากินไม่หมดก็แพ้ครับ <laughs> เฮ้ยแอน มันกินได้ด้วยว่ะ
ดูๆไปก่อน แบบเนี้ยกินได้ไม่เยอะหรอก
มันคิดได้ไงวะ
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมปวดท้องแบบนี้วะ
อยู่ไหนของมันวะเนี่ย เอ้า เฮ้ยไอ้อาร์ตอาร์ต
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องเลย
เฮ้ยอาร์ตไอ้อาร์ตอาร์ต อาร์ตแกเป็นอะไรเนี่ย อาร์ตแกเป็นอะไร เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ
นี่เธอรู้จักผู้ชายคนนี้เหรอ
โอ๊ยแพทฉันปวดท้องอ่ะช่วยฉันด้วย
เฮ้ย อาร์ต เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่า แกกินไอ้โรตีภูเขาไฟพริกป่นเนี่ย
แพท ฉันปวดท้องแพท ฉันไม่ไหวแล้วแพทโอ๊ย
อาร์ต ไอ้อาร์ต
เฮ้ยแอนมันจะตายเปล่าวะ
โอ้ยปากหมาน่ะพี่มด
นี่ พวกแกจะรับผิดชอบยังไงฮะ
รับผิดชอบอะไร ฉันต้องรับผิดชอบอะไร ฉันไม่ได้ทำผิดสักหน่อย
นี่ไม่ผิดเหรอ ลูกค้าได้รับอันตรายจากอาหารของพวกแกเนี่ย
ก็มันกินของมันเองอ่ะฉันไม่ได้บังคับให้มันกินนี่
เออใช่ใช่คุณเราไม่ผิดอ่ะมันกินเองอ่ะอย่ามากล่าวหากันด้วย
ได้ ถ้างั้นฉันก็จะไปแจ้งตำรวจ มาพิสูจน์ว่าพวกแกผิดหรือไม่ผิด
เฮ้ยแกกล้าแจ้งตำรวจเหรอแกลืมแล้วเหรอว่าฉันมีตำรวจเป็นแบ็คอยู่นะเว้ย อยากเดือดร้อนเหรอ
ที่ว่าตำรวจเป็นแบ็คของแกเนี่ยอยู่สอนอไหน
เออ สามโคก
ชื่ออะไร
สารวัตรเดชา
สารวัตรเดชา
เฮ้ย
ผมก็อยู่สน.สามโคกนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยได้ยินชื่อสารวัตรเดชาอะไรนั่นเลย
เฮ้ย นี่แกเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ครับ
แล้วนี่ แกไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
<laughs> ผมก็แค่เล่นละครฉากใหญ่ฉากหนึ่งที่เพื่อนผมคนเขียนบทก็แค่นั้นเองครับ
อาร์ต
ครับ แกมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงมาหาฉันถึงสถานีตำรวจเลย
ฉันจะมาแจ้งความน่ะ
แจ้งความ แจ้งความเรื่องอะไร มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันเจอร้านโรตีร้านหนึ่งมันกำลังโกงลูกค้ากับผู้บริโภคแถมมันยังแอบอ้างว่า มันรู้จักกับตำรวจใหญ่โตอีกด้วยนะ
งั้นเหรอ แล้วทำไมแกถึงไม่ไปแจ้งความกับร้อยเวรน่ะแกทำไมถึงเจาะจงมาแจ้งความกับฉันเนี่ย
ก็ฉันเพิ่งโดนมันโกงมาสดๆร้อนๆเนี่ยฉันก็เลยมาหาแกเพื่อที่จะให้แกช่วยฉันหน่อย
ช่วย ช่วยอะไรวะ
เอาเป็นว่าแกทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกันงานเนี้ยได้จับทั้งคนร้ายแล้วก็ได้แก้เผ็ดไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าหัวหมอนั่นด้วยไอ้อาร์ตแกช่วยฉันได้ใช่ไหม
มันก็ พอช่วยได้ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายอ่ะ
มันไม่ผิดหรอกแก งานเนี้ยแกก็แค่เล่นละครฉากใหญ่ฉากหนึ่งก็แค่นั้นเอง
ถ้างั้น ฉันก็โอเค
ทั้งหมดมันก็เป็นแผนการของพวกฉันเองแหละ
นี่ พวกแกทำแบบนี้ทำไมอ่ะพวกเราทำอะไรผิดอ่ะ
นั่นสิพวกเราก็แค่คิดเกมให้เป็นจุดขายของร้านน่ะเพื่อให้ลูกค้าเยอะๆเท่านั้นเอง
มันก็ดี ถ้าพวกแกไม่โกงลูกค้าก่อนนะ
เฮ้ย ไม่มี
ฝากถือหน่อย นี่ไง ชัดเลย เป็นอย่างที่ฉันคิดไม่มีผิด พวกแกเนี่ย จงใจทำให้ลูกค้าไม่มีวันชนะเกมของพวกแก ไม่เรียกโกงแบบนี้จะเรียกว่าอะไรฮะไม่เรียก
เออ คือว่า
พวกแกไม่ต้องเหอะอะไรทั้งนั้น ไอ้อาร์ต จับพวกมันไปเลย
ไม่นะคะไม่นะคะฉันขอโทษค่ะที่ฉันทำแบบนี้เพราะว่าฉันอยากได้ทุนคืนเร็วๆอ่ะฉันก็เลยทำแบบนี้ก็แค่นั้นเองเราสองคนเหลือก็สองคนพี่น้องอ่ะก็เลยอยากเป็นหลักเป็นแหล่งอะค่ะ
นั่นสิอย่าเอาผิดเราเลยนะขอร้องละพวกเราผิดไปแล้วขอโทษนะ
นี่พวกคุณครับ พวกคุณอยากจะมั่นคงมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย มันก็ดีครับ แต่การกระทำผิดนี่ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ สมัยเข้ามาได้เลยครับ
รับทราบครับหมวด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่อย่าจับฉันเลยนะฉันขอโทษนะฉันไม่อยากติดคุกอะ
พวกคุณครับ เดี๋ยวผมเชิญตัวพวกคุณสองคนเนี่ยไปโรงพักกับผมด้วย
อย่าจับผมไปเลยนะครับผมสัญญาครับผมจะกลับตัวเป็นคนดีผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับให้โอกาสผมนะครับ
โอกาสมันมีอยู่ แต่หลังจากที่พวกแกออกจากคุก ไป
เชิญครับไป
ไม่ไปไหม
ไม่อยากไปอ่ะ พี่หมอทำไงอ่ะ